battery ที่เราเลือกวางกับ เอ็ม จี รุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่รุ่น Puma นะครับ ห้าหกสองหนึ่งเก้า นะครับ ให้กระแสไฟที่เสถียรนะครับ ในการจ่ายกระแสไฟให้กับรถยนต์นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จนะครับ ทางร้านก็จะมีบริการนะครับตรวจตรวจเช็คสภาพของ ระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าให้รถยนต์นะครับ ว่าอยู่ในสภาพปกติหรือเปล่านะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ ได้มาตรฐานของรถนะครับ
นะคะกับความสนุกแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะกับ พูม่าแบตเตอรี่โรดโชว์นะคะ Start Non Stop นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ร้านคลังแบตเตอรี่สาขาจตุรัสนั่นเองนะคะแล้วก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ร้านคลังแบตเตอรี่นะคะสาขาจตุรัสของเรานั่นเองสำหรับท่านใดที่เปลี่ยนแบตเตอรี่วันนี้นะคะจาก พูม่าแบตเตอรี่ของเราหนึ่งลูกนะคะรับไปเลยที่ voucher มูลค่าสองร้อยบาทนะคะให้คุณได้ไปช้อปปิ้งและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ พูม่าแบตเตอรี่มาทั้งทีแบบนี้เราก็มีโชคชั้นที่สองอ่านะคะกับนี่เลยค่ะวงล้อพาโชคนั่นเองนะคะภายในวงล้อของเราก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยน้ำไม่ว่าจะเป็นการต้มน้ำค่ะพัดลมนะคะโอ้โหเตารีดนะคะนาฬิกาดิจิตอลนะคะมีเยอะแยะมากมายนะคะทางด้านหน้านี้นะคะคุณสามารถเลือกได้เลยนะคะเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาอันไหนแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมาหมุนวงล้อเหมือนเดิมนะอ่ะ
เอาละค่ะแล้วก็พอตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของร้านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปหาพี่ต้อมกันนะคะ แล้วก็ให้พี่ต้อมแนะนำนะคะว่าภายในร้านของเรามี product รุ่นไหนบ้างนะคะของ พูม่าแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับสู่คลังแบตเตอรี่จตุรัสครับ ภายในร้านเรานะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายหลายรายการนะครับ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากบริษัท เอ็ม เอฟ Auto ประเทศไทยจำกัดนะครับ ซึ่งนำเข้าแบตเตอรี่ Puma Index และ เอ็ม เอฟ Power นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราอยากจะแนะนำแบตเตอรี่ Puma นะครับ เอ จี เอ็ม นะครับ ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ที่เหมาะสำหรับรถรุ่น Start Stop นะครับ หรือว่าที่จะเข้าใจว่ารถปุ่มกดสตาร์ท แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับ เป็นแบตเตอรี่พิเศษนะครับ คือไม่มีน้ำกรดอยู่ด้านในแผ่นข้างจะเป็นการซึมซับน้ำกรดอยู่เลยนะครับ แบตเตอรี่กลุ่มนี้จะให้กำลังไฟที่สูง แล้วก็เสถียรนะครับ สามารถ จ่ายกระแสไฟลงได้ต่ำ แล้วก็เวลารถเราชาร์จกลับนะครับ ก็สามารถซึมซับดูดซับกระแสไฟได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมาะสำหรับรถทางตระกูลรถยุโรปนะครับ แต่ในกลุ่มของรถญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่ม Start Stop หรือ Push Start นะครับ ที่ ต้องการสมรรถภาพที่สูงเช่นกันนะครับ ก็จะได้แนะนำเป็นตัวนี้ครับ อี เอส บี นะครับแบตเตอรี่ Puma อี เอส บี ครับตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่คุณภาพสูงนะครับ แต่ว่าเป็นการออกแบบแผ่นธาตุชนิดพิเศษนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ ก็ยังจะคงมีน้ำอยู่ภายในนะครับ แต่ว่าคุณสมบัติของเขาที่ดีก็คือว่าเขาสามารถจ่ายกระแสไฟได้ลึกนะครับ แล้วก็คายกระแสไฟได้อย่างเสถียรนะครับ แล้วก็รับการชาร์จได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่ารถ start stop หรือว่ารถรถที่เป็น ไดชาร์จชนิดพิเศษนะครับพวกนี้เนี่ยเขาจะไดชาร์จจะไม่ทำงานในตลอดเวลานะครับเขาเป็นการ save พลังงานนะครับ save เชื้อเพลิงแต่นะครับพอเวลารถ จ่ายกระแสไฟต่ำๆเยอะๆนะครับ แล้วรถต้องการกระแสไฟที่ชาร์จเข้ากลับมาเนี่ยถ้าเป็นแบตเตอรี่ธรรมดานะครับ จะไม่สามารถซึมซับกระแสไฟได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเป็น อี เอส บี ของพูม่าครับก็จะสามารถซึมซับกระแสไฟได้รวดเร็ว เหมาะสำหรับรถในกลุ่ม push start หรือ start stop นะครับครับผมในตัวต่อไปนะครับ เราก็อยากจะแนะนำในตัวของกลุ่มสำหรับรถธรรมดานะครับรถที่กลุ่มธรรมดาก็จะมี สอง ตัวนะครับ เป็น Puma Black Series แล้วก็ Gold Series นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น แบตเตอรี่ชนิด เอส เอ็ม เอฟ นะครับ Seal Maintenance Free หรือ คนทั่วไปจะเรียกว่าแบตแห้ง แต่จริงๆแล้วที่ภายในเขายังยังมีน้ำนะครับ แบตเตอรี่ชนิดนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ที่มีแผ่นธาตุชนิดพิเศษนะครับถามว่าทำไมแบตเตอรี่รุ่นนี้ถึงไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องเติมน้ำครับเพราะว่าเวลาการใช้งานไปเนี่ยครับรถชาร์จไฟเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดความร้อนน้อยครับเพราะว่าแผ่นธาตุจะเป็นแผ่นธาตุคุณภาพสูงครับฉะนั้นเนี่ยการสูญเสียน้ำก็มันจะยิ่งน้อยนะครับ ประกอบกับนะครับของแบตเตอรี่ของพูม่านะครับตอนนี้เรามีฝาล็อกพิเศษครับ พอเวลารถชาร์จมันจะมีการเดือดนะครับ การเดือดน้ำน้ำกรดน้ำกลั่นที่จะเดือดออกมาก็จะโดนควบควบแน่นนะครับกลั่นออกมาเป็นน้ำไหลคืนไว้สู่แบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็เลยไม่ต้องเติมน้ำตัวนี้ก็ เหมาะสำหรับรถที่ต้องการคุณภาพไฟสูงประสิทธิภาพสูงนะครับ แต่สำหรับอีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือเป็นแบตกลุ่มของ เอ็ม เอฟ Power นะครับ เอ็ม เอฟ Power นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ Seal Maintenance Free เหมือนกันนะครับ เหมือนกับพูม่านะครับ ตัวนี้ก็จะให้ความทนทานที่สูง ให้แรงสตาร์ทที่สูงนะครับ มีทั้งในกลุ่มของรถกระบะทั่วไปนะครับ รถเพื่อการเกษตรอะไรนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ของบริษัท เอ็ม เอฟ Auto นะครับ ผลิตภัณฑ์ของ เอ็ม เอฟ Auto นะครับมีหลายตัวนะครับ ให้ท่านสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการและตามความเหมาะสมของสภาพรถและสภาพการใช้งานของท่านครับ ทางคลังแบตเตอรี่จตุรัสและทุกสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเข้าคำปิงอายังกัดหนองบัวใหญ่นะครับ เราพร้อมบริการบริบริการแบตเตอรี่ของบริษัท เอ็ม เอฟ Auto ให้ท่านด้วยความยินดีครับ มีอะไรก็แวะเข้ามาปรึกษาแวะเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ที่คลังแบตเตอรี่จตุรัสทุกสาขาครับผมขอบคุณมากครับ เอ็ม จี รุ่นนี้นะครับเป็นรถที่ใช้ระบบไฟฟ้าควบคุมในการ control การจ่ายน้ำมันและ control การปล่อยกระแสต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยน battery นะครับมันต้องมีวิธีการเปลี่ยนที่ถูกต้องคือเราไม่แนะนำให้ถอดเปลี่ยนโดย ทันที มันต้องมีการเลี้ยงระบบคือไม่ให้กระแสไฟขาดจากระบบนะครับ ทางร้านเรามีการเลี้ยงโดยวิธีการที่ทันสมัยนะครับ ด้วยตัว P-Plug นะครับ การเลี้ยงไฟวิธีแบบนี้นะครับก็คือเมื่อเราทำการถอด battery นะครับ กระแสไฟจะไม่ขาดกระแสจากการจ่ายกระแสเลี้ยงระบบไฟฟ้าของรถยนต์นะครับทำให้ประสิทธิภาพในการ control ต่างๆ จะไม่มีปัญหารถจะอยู่สภาพเดิมเหมือนกับว่าเราทำการเปลี่ยน battery โดยไม่มีการขาดวงจรนะครับผม
Facebook หนูคะ <laughs> พี่ก็บอกว่าพอเถอะหนูพี่กลัวพอเถอะหนูพี่กลัว อ่ะเรียบร้อยนะคะกดไลค์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ